เถียงกันในเรื่องเดิมๆในบาง
ร้องให้ใครอ่ะ
ใจร้อนทำเป็น
ร้องให้ คนที่กำลังจะแบบ ของอหน่อย
แล้วต้องง้อใคร
ก็ ง้อแฟน
ง้อแฟนมีแฟนแล้วเหรอ ไม่ได้เจอนานนี่มีแฟนแล้วเหรอ
มีเยอะด้วย
กี่คนละ กี่คนละ
เยอะนับไม่ถ้วนครับ
โอ้ยเสน่ห์แรงโอ้โหแฟนดกนะเราเนี่ย
แฟนโดกแฟนโดก
แฟนดกนะเนี่ยพูดจาพูดแบบไทยรู้เรื่องใช่ไหม
รู้เรื่องครับ
เมื่อกี้บอกศาลเจ้าได้ยินเป็นอะไร
ศาลเจ้า
นั่นไงพูดรู้เรื่องการสัมภาษณ์ของเราวันนี้สิบนาทีนี้จะเป็นวิชแวกออกมาเป็นยัง ไงก็ไม่มีใครตอบได้ไอ้เด้อ โอ้โหเราพูดถึงศาลเจ้าบอกว่าศาลเจ้ามานั่งเฝ้าศาลเจ้าอะไรวะ
ศาลเจ้าอะไรเหรอครับพี่
นี่ไงคิดว่าจะเอาธูปให้เลยทีเดียวนะคะสวัสดี
พี่อ้อมสวัสดีครั
สวัสดีครับผม
บคิดถึงพี่อ้อมมากมาก
แหมได้ข่าวว่าระบุตัวกันเลยทีเดียว
ใช่ คือ เพลงนี้ต้องขอเป็นพี่อ้อม
โอ้
เลย
ทำไมหน้าเหมือนนุชเหรอ
นั่นมันนิด
หน้าเหมือนนุช
อยากจีบเขาเรือน
โอ้ย คนอย่างพี่จะไปอยู่เรือนไหน โอ้พี่นี่เรือนจำว้าย
เรือนจ้า มีเรือนให้เลือกเยอะ
ได้ข่าวว่ามีเป็นร้อยเรือน
ก็ ไม่แน่ใจว่าแบบจำนวนจริงๆมันเท่าไหร่แต่ว่าแบบก็เท่าที่เขาบอกมามันก็เยอะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วรู้สึกยังไงกับจำนวนเรือนที่เยอะจำนวนคนที่ เอ็นดูแล้วก็รักเราขนาดนี้
อืม จริงๆก็เป็นอะไรที่เราไม่เคยแบบ expect ว่ามันจะมา วันนี้เลยอะครับ
ใช่มันมันใช้คำว่ามหาศาลได้นะคะเพราะว่าถ้าคนเราเราจะไปไหนแล้วมีคนรักเรา
ครับ
รอคอยเราขนาดเนี้ยมันใช้คำว่ามหา
ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงชอบเรา หรือว่าแบบเอ็นดูเรา ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังตั้งคำถามอยู่เพราะว่า เพลงหรือเปล่า หรืออะไร
เราว่ามัน คือเราชอบตั้งแต่ตอนนั้นเราชอบคนทำงานเราชอบคนที่
ครับ
คือเอางี้ถ้าจะร้องเพลง ไม่เก่งแต่ entertain
อือฮึ
คือทุกคนมันจะมีความโดดเด่นกันคนละแบบถูกไหมคะ
ครับ
แต่ของผลิตอ่ะมันชัดของเป๊กอ่ะมันชัดเลย ตั้งแต่ซิงเกิลแรกอ่ะเราเห็นว่า เฮ้ยมันเด็กร้องเพลงดีว่ะ
อืม
คือเราก็จะเอ็นดูด้วยแบบเนี้ย
ครับ
คือพอเรารู้ว่าคนคนนี้ทำงาน เราจะชอบคนทำงานแล้วสนุก
อ่าฮะ
แล้วถามว่า อยู่ตึกเนี้ยมันก็จะได้ยินเรื่องนู้นเรื่องนี้ เราเราได้ยินเรื่องของน้ำใจเป็นเด็ก พอตอนตอนนั้นที่เราจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของหาสตังค์ช่วยน้ำท่วม
อ๋อ
ก็จะเป็นคนที่ออกตัว พร้อมช่วย
อืม
เราจะรู้สึกว่าคนเรามันมันมีมันนอกจากที่เขาเรียกอะไร มันมีกระบวนการความคิดที่มันน่าเอ็นดูได้ไง
อืม
เราในในส่วนตัวแล้วเราเชื่อว่าถามว่าคนทำงานก็ก็จะรู้สึกกันแบบนี้ แต่เราถามว่า เราไม่ได้คาดหวังเหมือนกันนะว่า เขาจะเป็นยังไง แต่เรารู้แค่ว่า เออ ในเรื่องของงานเขาบอกว่า เออเขาได้โชว์ของเรากลับรู้สึกว่าเขาไม่เห็นต้องโชว์อะไร เพราะว่า สำหรับเราอ่ะ เรามองว่าโชว์อ่ะมันโชว์มาตั้งแต่ day one แล้ว
อือฮึ
ตั้งแต่ซิงเกิลแรก แต่เวทีนั้นมันเป็นอีกที่ที่ได้แค่ยืนยันว่าเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆต่างหาก
อืม
เรามองว่านั่นคือที่ที่ยืนยัน แต่ไม่ใช่ที่ที่โชว์ เพราะเพราะการโชว์มันโชว์มาทุกวันอยู่แล้วไง
อือฮึ ครับ
นั่นนั่นคือที่เรามองนะ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
น่าน่าจะประมาณนั้น
แล้วแล้วคนที่เอ็นดูเป๊กมาตลอดอ่ะเขาก็อาจจะสื่อสารแบบเรา เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีช่วงที่มีตัวเขาเรียกว่ามีสิ่งให้เขาได้สนใจ
ครับ อืม
หลากหลาย
ครับ
แต่พอวันนั้นอ่ะเขาได้รับการยืนยันว่า เป๊กก็ยังเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ความเอ็นดูมันก็เลยกลับมาป่ะ
ก็ อาจจะใช่ <chuckles>
แล้วแล้วนั่นอ่ะ มันพอมันเป็นที่มันบอกว่ามันเป็นความมหาศาลที่มันกลับมา ถ้ากลับมาเรื่องงาน เราไม่พูดถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวอะไรเลย
อือฮึ
รู้สึกยังไงกับ ซิงเกิลอ่ะ
อืม
อันนี้กับวันแรกเนี่ยผู้ชายมาหาอีกแล้วเอ่อวันแรกตอนที่
เจ้าที่เท่าไหร่ละ
อันนี้เจ้ามาทั้งสามเลยเนี่ย ไอ้เจ้าเนี้ยมันบอกว่ามันจะมาหาเป๊กด้วยไม่ใช่อะไรหรอก นั่นน่ะดูมัน
อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาพักทำเดี๋ยว
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวนุชเคืองเดี๋ยวก่อน จะบอกว่าตอนซิงเกิลแรกจำได้ไหมคะวันที่เข้าไปอัดเพลงครั้งแรก
<chuckles> ซิงเกิลแรก
ตอนนู้นวันแรกเลย
วัน
day one ไม่มีใคร
ไม่ คือวันนั้นเนี่ยเราเข้าไปด้วยความที่ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรอยู่ในหัวไม่ได้คือแบบ
อืม
วันนั้นเนี่ยเราตั้งใจเข้าห้องอัดเพราะว่าพี่ต๋องสุรพันธ์จำลองกุลนะครับที่เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาบอกให้เราไปร้องไกด์ให้หน่อยซึ่งมันไม่ใช่เพลงเรา
อืม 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 อืม
คือคือเราก็ไม่ได้ตั้งแบบความหวังว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงเพราะมันไม่ใช่เพลงเราไงครับ
อืม อืม
สรุปว่าพอร้องไปร้องมาเขาเกิดเอาเป็นเพลงเราอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เหมือน
ไปแบบไม่กดดัน
ไปแบบไม่กดดันไปแบบไม่กดดัน
ไปแบบสบายเลย
สบายไปร้องไกด์เขาไงแต่เขาก็เอาเราแบบ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่วันที่ร้องไกด์อะ
สิบห้าครับสิบห้าสิบหกครับ
ว่านั่นคือวันร้องไกด์คือเพลงนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
ความรู้สึกก็แบบหนึ่งแล้วพอวันเนี้ย มันก็เข้าไปจากวันนั้นมันเป็นเด็กผู้ชายที่รักการร้องเพลงแล้วไปร้องไกด์
ใช่
ผ่านไปสิบสองปี
อือฮึ
วันเนี้ยเข้าไป เข้าไปเป็นแบบตั้งใจร้องแล้วบวกกับกระแส
อือฮึ อือฮึ
ความมหาศาลที่มันตามมาอยู่ข้างหลังเนี่ย
อือฮึ
มันต่างไหม ความรู้สึกที่เข้าไปร้อง
ก็ คือมันผมผมอาจจะตอบว่ามันต่างตรงการปล่อยเพลง การปล่อยเพลงวันนั้นกับวันเนี้ยกำลังใจมันต่างกันมากๆคือแบบว่ามัน
อืม
มันมีกำลังใจที่แบบมันมาจากไหนก็ไม่รู้เป็นกำลังใจที่มหาศาลแบบ มันมีแบบ energy
แสดงว่าการเข้าไปไม่ได้มีความกดดันแต่เป็น แต่เป็นความแบบรู้สึกที่มหาศาลกว่านั้นเหรอ
คือตอนเข้าห้องอัดผมก็ไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรอยู่แล้วนะครับผมก็ร้องอะไรของผมไปตามสบายสไตล์ผมอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อ
คือไม่ได้ต้องการแบบเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันจะดังไหมเนี่ยมัน
อ่า
ต้องยังไงอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดเลยครับตัดไป
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่าผมจะมาตื่นเต้นตอนปล่อยเพลงนี่แหละเพราะว่ามันจะรู้สึกต่างละมันจะมีความไม่เหมือนละ
อืม
คือจากวันนั้นจนวันเนี้ย ต่างมากเลย
ซิงเกิลที่แล้วกับซิงเกิลเนี้ยต่างกันไหม
ต่างมากต่างมาก ต่างมาก
ต่างมากเลยใช่ไหม
ต่างมากหมายถึงว่า power ในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเรารู้เลยว่าครั้งเนี้ย มีคนรอ ที่จะฟัง รอที่จะเจอเราเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
มีความคาดหวังกับเรามาก
ใช่
ทั้งทั้งนุชทั้งหลายแล้วก็คนที่คุ้นเคยแล้วก็ชอบเพลงเรามาตลอด
ครับ
มันมีความคาดหวังแล้วไปคิดว่าความคาดหวังเนี้ย ที่มันออกมาผลของมันน่ะภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงมันออกมามันเป็นยังไงบ้าง
ไปถึง เอ็ม วี เพลง
ทั้ง เอ็ม วี ทั้งซิงเกิลที่มันออกมา
โอ้ดีมากเลยอ่ะ
happy ไหม
happy สุดๆเลยครับไม่เคยเกิดแบบนี้ขึ้นในชีวิตพี่อ้อมวันเดียวหนึ่งล้านนะครับปกติเพลงอื่นเนี่ยห้าปียังไม่ถึงล้านเลย
อืม โถโถพ่อหนุ่มใจเย็นเว้ยใจเย็น
<laughs>
ใจเย็นนี่ก็เป็นคำพูดของคนที่รู้สึก
คือ ครับผมห้าปียังไม่ถึงล้านเลยพี่ทุกแบบยังหกหมื่นอยู่เลยอ่ะ
เอากี่เพลงมารวมกันก่อนแต่วันนี้ทำได้แล้วไงวันนี้มันทำได้แล้วซึ่งมันเป็นความเขาเรียกว่าที่ทุกคนให้เราถูกไหมคะ
เออ แต่วันนี้ได้แล้วครับ ครับ
และเราอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
อืมคือไม่ไม่รู้เลยว่าจะพูดคำว่าอะไรนอกจากคำว่าแบบ ขอบคุณจริงๆเลยที่แบบเปิดโอกาส ให้ผมได้กลับมา ทำความฝัน ของผมอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แบบได้ร้องเพลง ให้ทุกคนได้ฟังอะไรเงี้ยผมก็ไม่เคยละความพยายามไปเลยตลอดสิบปีนะผมก็พยายามร้องเพลงให้ทุกคนฟังเหมือนเดิม
ท้อไหม ท้อไหม
ท้อไหมหรอ ก็มีท้อนะแต่ไม่ถอย
อืม
คือออกจนออกซิงเกิลจนอายอ่ะ
<laughs> โถโถเอ็นดูอะ
คือเวลาสมมติว่าเนี่ย
เอ็นดู
ออกซิงเกิลเนี่ยแล้วต้องมาเจอดีเจอ่ะ
เออ เออ
ก็จะอายดีเจแล้วไหม เหมือน หน้าดีเจก็แบบมึงมาอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
คือมาบ่อยจังอะไรเงี้ยคือเราเราแบบตั้งใจแบบทำเพลงมาบ่อยๆให้ทุกคนฟัง เขินๆตอนโทรมานัดขอเข้าคืนหน่อยครับ
กลัวไม่ได้การลงมือทำจริงๆไงผลมันถึงออกมาแต่มันอาจจะใช้เวลาเท่านั้นเอง
ครับ
เพลงเนี้ย เนื้อมันมาจากไหน มีคนงงกับเนื้อไหมพี่ถามตรง
มีคนงงกับเนื้อเพราะว่าเราต้อง ต้องดูชื่อคนแต่ง
ๆอืม
ชื่อคนแต่งชื่อตุล
เออ
ก็เลยงงเอ้ยไม่ใช่ นะครับมันคือจริงๆแล้วมันมาจาก <laughs> คือเพลงเนี้ยผม ร่วมร่วมมือกันกับพี่ๆทั้งสามคนจะมีน้องยานินนะครับจะเป็นนักร้องสายอินดี้มีพี่ตุลอพาร์ตเมนต์คุณป้า
อืม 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 อืม
มีพี่โน้ตแยกแลบ
อืม
นะครับซึ่งทุกคนเนี่ยผมก็ คุ้นเคยอยู่แล้วเคยทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็มันมันเริ่มมาจากผมเนี่ย เอ่อคุยกับน้องน้องยานินเนี่ยเขาเป็นจริงๆเขาเป็นครีเอทีฟ
อืม อืม
แล้วผมก็คุยกันไปคุยกันมาคุยเรื่องสไตล์อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เขาก็แบบดันแต่งเพลงได้ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้างั้นเดี๋ยวลองมาดูกันไหม
อือฮึ
อ่าเริ่มกันอะไรเงี้ยพอมันเป็นโครงโครงร่างแล้วเนี่ย
อืม อืม
ผมว่าเฮ้ย มันน่าจะเป็นไปได้
อืม
ผมเลยบอกว่าเฮ้ย ยานิน เราส่งมาให้พี่ตุลดีไหมช่วยให้พี่ตุลแบบเกลาให้มันสวยงามอะไรเงี้ยครับ
อืม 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 อืม
ก็ พี่ตุลก็ยินดีเพราะว่าเคยทำงานร่วมกันตั้งแต่ที่ผ่านมาใช่ไหมครับพี่ตุลก็จัดการให้เลยครับทั้งเนื้ออะไรเงี้ยก็
อือฮึ อือฮึ
คือขัดเกลาให้มันแบบ โอเคขึ้นแล้วเป็นเรามากขึ้น
อือฮึ
แล้วก็ส่งต่อไปให้พี่โน้ตแจ็คละ
อือฮึ
ช่วยเป็นแบบ produce เป็นสายดนตรีไป
อือฮึ
ใช่
ซึ่งอ้อมเชื่อว่านะคะหลายคนน่ะที่ฟังอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะงงตรงเนื้อมันไงวะ
อืม
ถูกป่ะมันจะมีเนื้อมันยังไงวะ
เนื้อมันยังไง
แต่นุชเนี่ยบรรดานุชทั้งหลายนุชชานุชเชษนุชทั้งนุชอ่ะ
ครับ นุชว่า
คงมีความสุขเพราะว่านี่มันเป็นเพลงของนุช
ใช่
นุชนุชบอกว่ามันเป็นเพลงของนุช
ครับผม
แต่คนที่ไม่ใช่นุชเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องฟังถึง สามรอบ
สามรอบ
ถึงจะเข้าใจว่าแต่ละประโยคจะบอกว่าอะไร
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าที่สุดแล้วมันมันก็คือการของการที่จะบอกว่าเราเป็นอย่างนี้
อือฮึ
แค่นั้นเลย
อืม
สั้นๆ
สั้นๆเลยครับคือจริงๆเราไม่ได้เปลี่ยนตัวเองเลยเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแหละอาจจะเธอหรือใครคิดมากเกินไปหรือเปล่าถึงแบบคิดว่าเราแบบไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วตอน brief เขา brief ว่าอะไร
ยังไงนะครับ
ไป brief น้องยานินอ่ะ
บอกยานินจัดมาเลยแบบเรา
พูดแค่นี้เหรอ
อืม
เราน่ะแบบไหน
แบบเนี้ยนน้องเขารู้อยู่แล้วครับว่าเราแบบเนี้ย
เออไหนลองบอกที่ตัวแบบถ้าพูดถึงตัวเองอ่ะ
ก็คือคงจะเป็น
ให้ identify ตัวเองอ่ะผู้ชายคนนี้เป็นแบบไหนแวะ
ก็บางทีอาจจะมีความเป็นแบบเอ่อเอาแต่ใจ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็ต้องแบบนี่ไงเหมือนโทษทีคำเนี้ย
อืมฮูฮูเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่โทษที่เอาแต่ใจคือเป็นเหมือนแบบขอโทษที่เหมือนเราชอบเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมเหมือนสำแล้ววันเนี้ยถามว่าอ้อมเห็นไหมมันมีคนให้อ้อมดูการตอบคำเขาเรียกว่ามีคนคอมเมนต์ว่าฟังเพลงอ่ะไม่เข้าใจแต่สิ่งที่คนรักเราเยอะๆเข้าไปตอบให้อ่ะมันก็น่าเอ็นดูจริงๆแหละได้เห็นหรือยัง
ยังเลยครับ
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสฟังเพลงของผลิต
ให้โอกาสฟังเพลงของเลย
ก็คือฟังเพลงของเป๊กถึงแม้จะยังไม่เข้าใจเนื้อฟังไปเรื่อยๆรอบสองรอบสามอาจจะเข้าใจคือนี่ยังไม่ค่อยได้เห็นแฟนแฟนเพลงของใครตอบคำถามให้แบบนี้นะ
อืม
มันมันคงเป็นเพราะว่าเขารักใช่ไหมรักที่จะทำให้คนเห็นว่าไม่จำเป็นต้องทะเลาะกับใครใครใครไม่เอ็นดูเพลงเราเราก็ไม่เห็นต้องว่า
ครับอืม
เข้าไปตอบให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ก็ยัง
สิ่งที่น่ารักกันการที่ไม่ทะเลาะกันหรือว่าแสดงความเกรี้ยวกราดอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่น่ารักแล้ว <coughs> ถ้ากลุ่มหนึ่งทำได้และอีกกลุ่มอีกกลุ่มทำได้เอาว่ามันมันก็เป็นี
ด
มันเป็นสิ่งที่ดีนะ
แฟนๆน่ารักเลย
อยากจะบอกอะไรกับคนที่เป็นคุณผู้ฟังที่
การเป็นนักร้องอะไรเงี้ยผมก็พยายาม ผมก็พยายามโชว์ด้านที่ผม ชอบผมรักก็คือ อาร์ แอนด์ บี อะไรเงี้ย ซึ่ง จากวันนั้นจนวันนี้ผมก็ยังคงคอนเซปต์เดิมคือ อาร์ แอนด์ บี เป็นตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็ดนตรีมันก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปบ้างตามยุคตามสมัยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายแล้วจากวันนั้นจนวันนี้ก็ยังคง
ใช่ไหมครับผม รู้สึกว่าทุกอย่างไปอันดับหนึ่งหมดแล้วนะครับ
อ๋อ
ผลิตจะให้ไปถึงอันดับหนึ่งอีกยาวนานแค่ไหนครับผม
ก็ตามแต่นุชจะสะดวกครับ
อ๋อตามแต่นุชจะสะดวกและได้ข่าวว่าซิงเกิลหน้าจะมาเร็วๆนี้เหรอครับ
ครับผมตอนนี้ก็เตรียมไว้แล้วครับ
จองวันสัมภาษณ์ไว้เลยไหมครับผมไม่ต้องอ่าน
เดี๋ยวฝาก
ปลายปีนะครับผม
ปลายปีครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะพี่ไอ้ทำนัด ปลายปีเอาเอาเวลาไหนครับผม
ปลายปี
ล็อกเวลานี้ไปเลยไหมครับผม
ได้ครับ
เอองั้นวันนี้ขอแท่งไฟอันหนึ่งได้ไหมครับผม
เอาไม่ยังไม่ได้เอามาเลยครับต้องโทรไปสั่ง call center
นิสัยไม่ดี จะได้ของเมื่อไหร่
นุชจะได้ของ
box set ไอ้ box set ได้เมื่อไหร่
box set อะครับเร็วที่สุดเลยครับ
เออเอามาให้อันหนึ่งด้วยนะแค่นี้
ว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าโรงงาน machine พัง
ว่าทำไมมันไม่ถือมาปกตินักร้อง
ไม่รู้จะต้องอธิบายอะไรอะครับก็มีไปฟังกันแล้วกัน
โอเคคุณผู้ฟังไปฟัง กันแล้วกันแล้วเดี๋ยวเปิดให้อีกทีหนึ่งนะคะขอบคุณเป๊ก
ขอบคุณครับพี่อ้อมครับ
ครับสวัสดีครับ
EFM หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เพลงเพราะอารมณ์ดี
เรื่องรักของเด็กแนวพลากุ้ง
แฟนเก่าผม มาเม้นรูปนั้นห้าห้าห้าทำไมต้องเม้นบล็อกได้ไหมก็เธอไม่บล็อก ไอ จี
ก็เลยทำให้เขามีอีกคนนึงอย่างเงี้ยเหรอ
สมควรไหมฮะผมไม่เคยเจอเคสแบบเลิกกันด้วยวิธีการนี้มาก่อน
สมมติเขาให้บล็อกแฟนเก่าอีกทำไหมคะ
พูดแล้วเรียวถามมากๆครับเนี่ยเพิ่งทะเลาะกันวันนี้เออโทรเลยได้ไหม
หนูขอแค่ให้เขาตัดสินใจเองว่าถ้าเขาทำอะไรไปแล้วอ่ะหนูจะเสียใจไหม
เอาจบแล้ว
Club Friday Show เสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ หกโมงยี่สิบ ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
เปิดเลยครับ หุ่นแบบนี้ขอเปิดอีกนะครับ โครงหน้าอย่างนี้ช่วยเปิดอีกหน่อยได้ไหมครับ
เปิดอยู่ได้ใกล้หมดเวลาแล้วนะคะแล้วเมื่อไหร่จะรู้ล่ะว่าหนูคือใคร
Who are you เปิดปุ๊บตอบปั๊บลุ้นรับแกดเจ็ต ครั้งแรกที่ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยจะมาให้คุณเปิดทีละชิ้น ทีละชิ้น เปิดปุ๊บแล้วตอบปั๊บก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ gadget ทุกสัปดาห์ ดาวน์โหลดแอป A-Time ออนไลน์ ฟังชิวออนไลน์ EFM หนึ่งร้อยสี่จุดห้า Green Wave หนึ่งร้อยหกจุดห้า แล้วลุ้นเลย ทุกคลื่นเลยนี่หว่า เพิ่มเติมก็เปิดเว็บ เอไทม์ออนไลน์ ดอท คอม สแลช อีเวนต์
โดยเริ่มต้นใส่ใจตัวเอง เลือกสกอตรังนกแท้ไซลิทอลเมื่อมีอาการท้องอืดจุกเสียดแน่นเฟ้อเคี้ยว แอร์ เอ็กซ์ ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนท้องอืดเคี้ยว แอร์ เอ็กซ์
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบกพลปตอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เมกะเฮิรตซ์วิทยุเพื่อปวงชน ข่าวสารบันเทิง และความมั่นคงของชาติ
E F M News. E F M News.
E F M หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เพลงเพราะอารมณ์ดี E F M หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เพลงเพราะอารมณ์ดี E F M หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เพลงเพราะอารมณ์ดี
ฟ้ามืดลงแล้ว ต้องอยู่บ้านเพียงคนเดียว หากตัวร้อนจะทำยังไง ไม่มีใครเลย ไม่มีใครห่วงใยไกลๆต้องเหงาจนไม่สบายอย่างนี้ ฝนก็ตกทั้งคืนฉันจะหลับได้ไง มันหนาว ไม่รู้จะทำอย่างไร อยากมีใคร สักคนให้กอดให้ฉันได้อุ่นใจไม่นอนหนาวไม่ต้องเปล่าเปลี่ยวเกินไป อยากมีใคร ที่ห่วงฉันจริงๆไม่จากไปไหน เมื่อยามฉัน